สวัสดีครับพี่น้องครับ สูบน้ำสูบน้ำหนองปลาเข็งพี่น้อง โอ้ยน้ำจนเขียวเนาะ เชฟไม่เป็นคนมาสูบให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ละงัวนั่น พอท่านได้ขายเด้อพี่น้องเด้องัวอยู่นี่ยังอยู่นะครับเด้อ งัวยังอยู่ครับพี่น้อง นะครับพอท่านได้ขายพอท่านได้ขาย นะครับยังอยู่ยังอยู่ยังผูกอยู่เนี่ยแหละมามาเบิ่งหนองปลาดุกโอ้หนองปลาเข็งพี่น้องเอ้ย สูบน้ำแล้วครับเนี่ย โอ้ย น้ำเริ่มเขียวแล้วครับพี่น้อง สูบน้ำสูบน้ำครับ นี่ครับ ท่อสูบน้ำเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องมันเขียวหมดแล้วครับนี่ พูดนะ น้ำจนเป็นเขียวมรกตแล้ว เพราะมันเป็นเดือนเลยทีครับเพราะแต่สิได้เปลี่ยนเนี่ยฝนตกซุมื้อหลายเลยบ่ค่อยได้เปลี่ยนพอดีละได้น้ำใส่บักนาวโอ้บักนาวเป็นหมากแล้วไหม บักนาวเป็นหมากแล้วบักนาวคอยอ่ะ คอยเอาอันนั้นหดเด้เอาอันผงชูรส ผงชูรสกับอัน เอ็มร้อย ผสมเลยหดเมื่อนั้น สูบน้ำบอกก่อนพี่น้องครับเอา คลิปนี้พามาเบิงสูบน้ำหนองปลา เขียวเบิดแล้วน้ำก็ดี บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อพอดีฝนกำลังสิมาอีกพี่น้องนี่ สูบน้ำท่าฝนครับ ฝนเขียวมาแล้วแหลมาแล้ว นี่ครับงัวเพิ่นยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อสองแม่ลูกบักเถิกบ่แม่นตัวนี้เด้อตัวนี้บ่แม่น <laughs> พูดลูกเพิ่นตัวพุ่น ยังอยู่ยังอยู่
แต่บ่แม่นลูกได้มาใหม่อีก
มาใหม่อีกบ่หั่นอ้าวมาใหม่อีกแล้วบักเถิกบ่
แม่นสองหมื่นกว่า
บักเถิกมาใหม่บักเถิกมาใหม่
ได้แล้วลูกมันจักไปใส่ละ
บ่ ใส่มาเบิ่งให้ก่อน บักเถิกมาใหม่ว่าซั่นเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตซ้ำสูบน้ำอยู่โอ้ตัวนี้บ่ โอ้ โอ้ขี้ตมเต็มเบิดเลยหนทาง นี่ครับเพิ่นว่าบ่ได้มาใหม่พี่น้องครับเอาเบิ่งให้เพิ่นก่อน งัวมาใหม่ตัวนี้ สองหมื่นหกว่าซั่นเพิ่นว่างัวเถิก สองหมื่นกว่าสองหมื่นหก บ่กว่าละสองหมื่นปลายแล้วพี่น้อง สองหมื่นหกครับพี่น้องครับ งัวเถิกครับพี่น้องงัวเถิก นะครับเนี่ยเอาพอได้สนใจก็ทักมานะครับคลิปนี้ สูบหนองปลาเลยมาเบิ่งงัวนะพี่น้องนะครับ สองหมื่นกว่าสองหมื่นหกครับพี่น้องครับเอางัวเถิกงัวเถิกของเชฟใหม่ นะครับสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ นี่เอาเบิ่งก้นเบิ่งดากเบิ่งอันหางเบิ่งก่อน นะครับนี่ นะครับเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างจักหน่อยหนึ่งเนาะเอา ไปหากินยาพุ่นไปลูกไป ได้มาใหม่อีกตัวหนึ่ง สองแม่ลูกก็ยังคือเก่า นะครับบ่ทันได้ขายอยู่พี่น้อง อันนี้งัวกระโดนครับพี่น้องนี่งัวกระโดนงัวน้อยนี่เฮ็ดออกปออยู่โอ้ยมาแขนดีแท้ <laughs> นี่ครับตัวแม่เพิ่นเพิ่นจะขายในแม่แดงจึงครึ่งเลยครับพี่น้องตัวนี้ งามงามงาม โอ้ยตัวนี้มันก็กินยาดีแต่นี่ อีกระโดนน้อยนี่ ว่าบักเถิกตัวนี้โอ้ยมันตัวแม่บักเถิกอีกบักหะเข้าไปต้นมะขามกูนั่นหักมาแล้ว ใส่ละลูกมันตัวนี้ดิ โอ้พูนไปพูนแล้วพูนครับอยู่กกผ้าพุ่นลูกมัน เอายาเพิ่น
อ่ะก็มันของ
โอ้ยมันของอีหลีเหรอ
รักมัน
กระโดดน้อยตัวนี้พุ่นลูกลูกตัวแดงอยู่พุ่นครับพี่น้องพุ่นพุ่นกำลังมาพุ่น ตัวเพิ่นสิขาย นั่นเด้ย่างมาแล้วโอ้ได้ยินเสียงเอื้อนมาแล้วมามาลูกมาพุ่นพุ่น แดงจึงครึ่ง ลูกแดงแม่แดงงามครับ กระโดดน้อยนี่ก็อยากขายบ่เนี่ย <laughs> คือหูแท้มันคือหูแท้ กระโดดน้อยก็มีพี่น้องครับอืม
หมื่นห้าพันห้า
กระโดดน้อยนี่บ่ว่ามันก็ถือแต่หมื่นห้าเท่านั้น หมื่นห้าหมื่นหก พอดีกินตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอัน น้ำก่อนพี่น้องอู้พี่ไหลเข้ามาฮอดพี่ละเขียวเบิดละ เพีย สูบข้าวเดี๋ยวพี่น้องโอ้ย ฝนกำลังมาอีกพี่น้องครับ ฝนกำลังตกมาอีกมามาเบิ่งตู้ไม้ก่อนได้ตู้ไม้มา ครับผม ได้ตู้ไม้มานะครับพี่น้องเอามาแซ่ เฮ็ดละโงกเอาไว้แซ่อัน กบเขียดอึ่ง นะครับได้ตู้ไม้มาแล้วนี่ครับเฮ็ดละโงกลวกแล้ว นะครับลวกแล้วหนึ่งแล้วนะครับ ใส่ตู้ไว้จังซี่เลยพี่น้องนะครับพร้อมส่งนะครับเด้อเฮ็ดละโงกยังหลายโลอยู่นะครับกบหน้าก็มีพี่น้อง นะครับกบหน้านะครับใส่ขี้เรียบร้อยนะครับนี่ เฮ็ดไว้แล้วครับเตรียมส่งคือกันกบนานะครับอันเนี้ย แม่เป้งมีถุงหนึงครับอันนี้ เครื่องโล นะครับอันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดละโงก นะครับเฮ็ดไข่เท่าแม่กำลังล่างอยู่ครับล่างแล้วเพิ่นก็สิหนึ่งเพิ่นก็สิมาไว้นี่คือกัน นะครับอันนี้ตู้ไม้ได้มาใหม่ๆเลยพี่น้องมานี่ละ นะครับนี่ บรรยากาศฝนกำลังมาอีกแล้ว สูบน้ำออกจากบ่อก่อนเอาไว้ทารับน้ำฝน พุ่นน่ะเขียวมาแล้วครับพี่น้องแหล่มาอีกแล้ว ฝนกำลังดีครับก็เลยสิได้ สูบน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำให้ปลาปลาเข็ง นะครับ อืม
เลี้ยวมากเลย
ได้หนีจาก
มาหยังพ่อใหญ่ก้าวน้อยจะมาหยังมาเบิ่งปลาบ่
เลี้ยวมากเลย
โอ้ยคนน่ะ พุ่น คือสิบ่รอดเขาได้หัวกะโหลกของเนาะปลาเนาะ
มาจากแล้ว
ตัวใหญ่เลยเด้มันตัวใหญ่แล้ว
มันไงยังกันจังตลอด
ตัวใหญ่แล้ว
โอ้นี่
อะไรไปบุ
เอากำลังบกกำลังบกหยาบหยาบลงละพุ่น พักตกกว่าขนออกหลายแล้ว โอ้ยน้ำไหม เนี่ยสูบข้าวเดียวบกหยาบหยาบเลยโอ้มาแล้วพ่อใหญ่เก้า ปลาแล้วเห็นปลาแล้วพ่อใหญ่เก้าเห็นปลาแล้ว
น้ำไหล
ปลาหมอเทศหรือปลาเข็งใหญ่
เฮ้ยแม่งยัง
แมงไหม้แมงไหม้
แม่งน้อย โอ้ ใส่เบอร์
ใส่ละบักเทือกหน่อยเขามาแล้วหันยางบักเทือกหน่อยพี่น้องกี่ก้อนซ้ำน้ำบก ซ้ำน้ำรถ นี่ครับแม่เพิ่นตัวนี้ครับพี่น้อง นั่นครับตัวนั้นลูกเพิ่นครับนั่น นั่นบักเทือกหน่อยนั่น อย่าไปเขากินมันเพิ่นนะลูกเด้อ นี่ครับบักเทือกหน่อยกินยาดีดีตัว นี่ครับสองแม่ลูกครับลูกกระแดงแม่กระแดงครับนี่งามขนาดเลย นะครับเพิ่นสิปล่อยออกนะครับหาสิบสองเพิ่นว่า นะครับราคาออกเป็นคู่เลยครับหาสิบสองครับพี่น้องครับนะ หรือมักตัวเดียวต้นๆแบบตัวนี้ครับบักเถิกตัวนี้ ยี่สิบหกครับตัวเนี้ย นะครับ แบบต้นๆครับยี่สิบหกนะครับตัวนี้นะครับ อืมบกละบ่ พ่อใหญ่เก้าบกละบ่ ใส่ละบกละบ่พ่อใหญ่เก้าบกละบ่
ยัง
ยัง
ยังหลายอยู่
พอดีละฝนมาพอดีโอ้ยย่อยละฝนย่อยแล้วคุณน่ะเขียวลืมเลยก้อนนี่ กำลังลดลงไปเรื่อยๆ พอดีละได้น้ำฝนไม่ใส่พอดี เป่งน้ำ ใส่น้ำ โอ้ย บ่ได้เปลี่ยนแต่โดนนะครับพี่น้องครับ โอ้ตัดแล้วตัดแล้วไหม น้ำออกมาแล้วตัดแล้วตัดแล้ว เอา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  ระวังมือนเด้อ ตัดแล้วตัดแล้วหัวกะโหลกยกขึ้นมาเบิ่งกันนะ
กะหรี่มันหลายเลย
อุ้ยมีแต่ใบบักขามเนี่ยหั่น
ว้า
คิตาเล่เต็มอยู่บาทเนี่ย
เต็มอยู่เต็มเลย
โอ้ยอันหัวอยู่น่ะ ดับเครื่องก่อนบ่ เฮ้อไปแล้วไปแล้ว น้ำเก่า ยามีแต่ใบไม้เต็มหูอยู่
นี่แต่ไหวใหม่เต็มหัว
เออใบไม้เต็มหูเลย
เฮ้ย
จกออกจกออก ขึ้นมาไปบาดในน้ำ พอท่านมาอยู่
ปล่อยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
มันแห้งแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันอยากตันเนาะเพราะว่ามันอยากตัน เออสัตว์แล้วบัดนี้ สัตว์แล้วสัตว์แล้ว ใบไม้มันตันอยู่หูมันกะโหลกมัน ไปแล้วไปแล้วกูน่ะ โอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเห็นตัวปลาแล้ว โอ้ยแห้งขอนบัดเนี่ยแห้งขอนแห้งใบไม้หลาย บ่แม่นเต็มเบิดละที่ใบไม้นั่นนะ น้ำใกล้สิเบิดเพิ่นแห้งขอนไปเรื่อยใบไม้เพิ่นแห้งหลายบัดนี้ เอ้าไล่กันแล้วพุ่น ปลาเข็งคำปลาเข็งคำ ขอนแล้วพี่น้องขอนแล้วเบิดแล้วบัดนี้เบิดแล้ว อ้าวเริ่มเห็นโตแล้วพี่น้องครับเริ่มเห็นโตแล้วน้ำบกลงไปแล้วครับพี่น้องนี่ ไล่กันแล้วบัดนี้ โอ้ย ใบไม้บ่แม่นเป็นกือนึงหมดที่ได้หัน ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ ไม่ยังล่ะเอามืออีกแล้ว <laughs> ปลาเข็งตำมือแล้ว <coughs> คู่หลังมันแต่แต่เด้อ
พอมันตัดบัตรมันปลาดุกมันบ่เพ่งกับบัตร
โอ้อย่าพูดนะเอา เสด็จเสด็จไปแล้วพูดนะเอาเอา โอ้อยู่ตั้งหลังเลย บุมบั่มบุมบั่มอยู่บัดนี่ น้ำเบิดที่ละเพิ่นน่ะ หาคูมาเกยตัวนี้ก็น่ะ แต้มไปซะเนาะ เอาเอาแต้มมาแล้วแต้มมาแล้วแต้มมาแล้วโอ้
บักมือก็ต้องมือ
แต้มมาแล้วแต้มมาแล้ว โอ้ใส่ละตัวมันใหญ่ซ้ำไหนเบิ่งกันน่ะให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ โอ้ใหญ่เติบแล้วเนาะ โอ้ใหญ่เติบแล้ว เสด็จเสด็จไปแล้ว เออ เอาเอากิด
เจอหน้ามันเบิดพอดีเห็นปลา
เกยมาเต็มเกยมาสั่น ประมาณสามนิ้วได้บ่ โตปลา เออ นั่นนั่นนั่นโอ้ซ้ำซ้ำซ้ำปลานิ่นมันตัวนั้น นี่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 
มันมันเก่งไง
สู้สู้มันกินว่าอาหารหลายๆกันไงไว้ นี่นี่นี่ตัวนี้
มันแห้งหน่อย
โอ้ย ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี นี่นี่อยู่เฮ้ยอยู่ก้นเต็มนะโอ้ โพ่นโพ่นโพ่นตัวใหญ่มันน่ะ นี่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 โอ้เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องครับนี่นี่นี่ครับนี่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่อยู่ตัวน้อยก็น้อยคือว่านั่นล่ะ
จะหนามมาก
แน่ว่านแล้วจังไหม น้ำบ่ไปแล้วอันแล้ว อืม โอ้ตัวใหญ่เติบแล้วครับพี่น้องครับก็ถือว่าโอเคครับอีกประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะโอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็คือว่า มันกับประมาณซ้ำนี่นะครับพี่น้องอีกประมาณเดือนสองเดือนน่าจะ เต็มที่ซ้ำฝ่ามือ นะครับตอนนี้ก็กำลังซ้ำนี่ นี่ครับนี่เต็มที่ก็ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้นะครับ
ย่ามีขวัญมาเลย อุ้ยปลาทอง
ปลาเข็งใหญ่หรือว่าปลาหมอเทศ โอ้ขึ้นมาเต็มดาบแต้มแล้วแต้มเอ้ย <laughs> เสด็จไปแล้ว ตักมาเบิ่งดูแต้ม ตักไปพี่น้องเบิ่งจะคู่ดู เออ มามามาเอาแต่ตัวปลามาเบิ่ง ตักมาตักมาเบิ่งถ่ายคลิปจักบาทดูนี่ เอาใส่คู่เลย ตัวมันใหญ่ซ้ำไหนแล้วให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน เฮ้ยตักปลากับบ่ได้บัดนี้เอายกโชว์ดูยกโชว์ดูเออ มาพี่น้องเบิ่งถ่ายคลิปพี่น้องครับเอา ตัวใหญ่ซ้ำไหนจับได้บ่ มือคนนะแม่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ใส่กับกำลังงามพี่น้อง นะครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับนี่นะครับโอ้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  เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ ปลาหมอเทศหรือว่าปลาเข็งใหญ่เอาเชฟไม่ไปเจ้า ใหญ่เติบอยู่ซ้ำสามนิ้วแล้วล่ะพูดนะ ไปลูกไป น้ำกระเบิดแล้วพี่น้องครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสบายดี สวัสดีครับ